สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้มาลงมือเฮ็ดอาหารเช้านำกันค่ะ อาหารเช้าๆ ค่ะ ง่ายๆ มีกล้วยจ้ะ ปอกกล้วยเลย อาหารเช้า ง่ายๆ ค่ะ อาหารเช้าอยู่เมืองนอก กล้วยหอม ส่วนมากอยู่เมืองนอกมันหลายกล้วยหอมจ้ะ ใส่หน่อยหนึ่งเลย ก็ตามด้วยสตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ช่วงนี้กำลังถูกค่ะ กล่องละดอล 50 ดอลหนึ่งก็ตกซะ 20 บาท กล่องหนึ่งก็ 30 บาท ก็ถือว่าบ่แพงล่ะตอนนี้ แต่ก่อนนั่น หน้านี้นะคะ เดือนที่แล้วไปนะ มีแต่กล่องละ 5 ดอล มันกำลังถูก หน้าสตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่จ้า เอาเลย มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย สตรอเบอรี่ <laughs> ตามด้วยโยเกิร์ตจ้า โยเกิร์ต รสหวาน ตามด้วยซีเรียลจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ ค่ะ อาหารเช้า กินนำกันค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ